กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนรับเครดิตฟรี 50 บาท ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์นะครับผม ก่อนอื่นขอให้ทุกท่านกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง Marco Phoenix ด้วยนะครับ มาเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกไปที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ พอคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปแล้ว มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกดว่าสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็จะมีให้เราติ๊กถูกนะครับ เราก็ติ๊กถูกไป แล้วก็กดตรงที่เขียวๆนะครับ จากนั้นเราใส่เบอร์โทรครับแล้วเราก็มาใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็มีตัวเลขนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดสมัครสมาชิกนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าขอรหัส OTP นะครับ แล้วก็กดไปเลย พอเราได้ขอรหัส OTP แล้วนะครับ มันก็จะส่งมาทางหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็ใส่ตามนี้เลย พอเราใส่แล้วนะครับ มันก็จะมีให้ขึ้นเลือกบัญชีธนาคาร เราก็ใส่เลขธนาคารของเราพอเสร็จแล้วก็ให้กดเตือนบัญชีนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับทุกคน โอเค มันก็จะขึ้นว่ากล่องรับโบนัสนะครับ คือศูนย์ฟรีหินอ่อน 50 บาท ทำเทิร์น 2,500 นะครับ ถอนได้ 500 นะครับ แล้วก็กดรับหมอเลยครับ นี่คือเป็นอันสำเร็จครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆ refresh ใหม่ครับ พอ refresh นะครับ ยอดเงินก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยโอเคนะครับ ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พอผมอัพคลิปมันจะเด้งก่อนใครเลย โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ